แอลกอฮอล์ทั้งหมดเนี่ยเขาจะไม่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตจะไม่ขายในมินิมาร์ทมันจะแยกร้านขายไว้เป็นร้านขายสำหรับแอลกอฮอล์เลย ซึ่งที่เนี่ยมันชื่อว่า เฮ้ย ยืนฉี่แล้วนั่นเลย ปิดประตูด้วยดิ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งด้านนู้นกัน คือเกาะมันจะเป็นเกาะเล็กๆ แล้วก็จะเป็นทางลอดใต้ทะเลนี่ไปฟุ๊บ ด้านนู้น สวัสดีวันที่ 4 ในการอยู่ที่หมู่เกาะแฟโรนะณวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่อีกที่พักหนึ่งคือมันอยู่ต่างเมืองไป อะไรนะ
ขึ้นชื่อให้เมืองอะไรไม่รู้
Klaksvik
<laughs> เออ
นี่เหรอบรรยากาศอย่างที่เห็นมันจะขาวๆ
อันนี้ อากาศวันนี้นี่คือ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดทั้งวันแล้วก็มีฝนตกด้วย เสียดายมาก
อากาศตอนนี้ก็หนาว
มีดอกไม้ด้วยตลอดทางเลยไอ้ดอกหญ้าหรือเปล่าไม่รู้
นี่เป็นจุดชมวิว
เออตรงนี้เนี่ยเป็นภูเขาสูง <laughs> มองไม่เห็นเมฆเยอะ วันนี้คงเป็นอีกหนึ่งวันที่เราไม่ได้เที่ยวไหน
อยู่ที่นี่นะฮะร้านอาหารมันหายากมาก
ส่วนมากก็จะเปิดตอนเย็น
อ๋อเหรอ
แล้วก็ร้านมีน้อยอ่ะน้อยมากๆ
เพราะฉะนั้นใครจะกินข้าวที่แบบ กลางวันแวะกินแล้วส่วนใหญ่จะเป็นปั๊ม ซื้อไส้กรอกซื้ออะไรแซนด์วิชถ้าไม่ห่อข้าวมาจากที่บ้าน
เออเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูดีกว่าในปั๊มมีอะไรขายมั่ง
ไป เนาะ
นาวเหรอ
Go ปั๊มแล้วฮะ เข้าไปดีกว่า ซื้อขนม นี่ได้ของมาเต็มเลยอ้อได้เลยได้มัฟฟิน3 อัน
ไม่รู้รสอะไรอร่อยนะก็ซื้อมา
ไม่ได้กาแฟถ้าเดี๋ยวจะสั่งฮอทดอกฮอทดอก Can I have one hot dog? Yeah, all ketchup. โอ้โหนี่ไส้กรอกเป็นอย่างนี้นี่ของพ่อเบสข้างในเป็นพริก ไปจ่ายเงิน ได้มาเยอะแยะไปหมด
อาหารปั๊มน้ำมันมีอะไรบ้างเอาวางตรงนู้นหน่อยลูกไปนั่งเราตรงนู้นลูก
นี่ อยากเด็ก มือหยิบมือ
อ่ะ
อาหารปั๊มวันนี้ได้มัฟฟินมา3 อัน กาแฟแก้วหนึ่ง ไส้กรอก4โค้ก1แล้วเป๊ปซี่1ขนมเด็ก4 ถุง ไส้กรอกแม่มันอีกอัน หมดไป213เดนมาร์กโครนก็ประมาณ 1,200 มื้อกันเอง
เด็กเยอะก็เยอะ
คือที่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้ฮอทดอกที่นี่นะ คือขนมปังอ่ะมันจะเป็นรูๆอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม แล้วเขาจะขนมปังไปอุ่นไส้กรอกนี่ก็จะวางขายเยอะๆ พอ เราสั่งปุ๊บเขาจะถามว่าเอาซอสอะไรบ้างเขาจะซอสใส่ไปข้างในเลย ใส่ปุ๊บแล้วไส้กรอกดันลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็เสิร์ฟให้มันจะยาว กัดกินอร่อยดิ
นี่อาหารปั๊มนั่นแหละก็ประมาณนี้ไส้กรอกขนมปัง มัฟฟินกาแฟ
ไม่มีอะไรเยอะ
ไม่ได้มีเหมือนเซเว่นบ้านเราใช่ไหม
ในบ้านเรานี่เยอะมาก
กินเลยดิ
เราถึงเมืองที่เราจะมาพักวันนี้แล้วเดี๋ยวล็อกรถก่อน
แล้วทำไมถ้าแบบทุกเมืองมีโบนัสอะ
ใช่ก็เหมือนโลตัสไง แล้วก็เรากำลังจะแวะตรงนี้เขาเรียกว่าโบนัสนะ มันต้องเงินเสียบตรงนี้ไง
ก็เราจะเอารถไปยังไงเราเอาแค่ตะกร้าข้างในก็พอแล้วปะ
เนี่ย มันต้องเงินเสียบแล้วก็ไปพอจะเอาเงินคืนนะก็มาเสียบเก็บ มันป้องกันที่ว่า คนเอาไปไว้ที่รถแล้วก็เอาไปเรี่ยราดตรงนู้น ก็คือต้องเอารถมาเก็บตรงนี้ ถึงจะได้เงินคืน
เดี๋ยวรีบไปดีกว่าลูก
ยุโรปเป็นอย่างนี้หมดปะ
ยุโรปก็จะเป็นอย่างนี้หมด นี่คือโบนัส เอาไข่มา1 แพ็ค เราได้หมูมา ไม่ต้องห่วงไม่มีภาษาอังกฤษ เลมอนลูกละ4โคน90นี่คือเลมอน1 ลูก คูณ5 กว่าๆเข้าไป ก็ประมาณ30 บาทต่อลูก ในรีวิวพริกนี่ดิ โอ้โหยำแทบตาย
วันนั้นใส่ไปทั้งกล่องเนี่ยยังไม่เผ็ดเลย
ใส่หมดอ่ะ <laughs> ไม่ถูกใจคนไทยเลย อ๋อเนี่ยเหรอคือฟิปเปอร์เนี่ยอร่อยมากเลยเหรอเนี่ย
อร่อย
ไหนโชว์ดิโชว์กล้องหน่อยดิ
มันคือมัชเมลโล่คล้ายๆมัชเมลโล่กับที่อร่อยที่สุดในโลกเลยโลกโลกโลก สามข้อ หนึ่งต่อหนึ่ง
ไปแลกคนละอย่างพอละแค่นั้นแหละ โอ้รถเข็นมาแล้ว
ลูกอันนี้เป็นไข่นะลูกอย่าให้มันแตกนะ
ใส่ของหน่อย อันเนี้ยแปลว่า milk เนี่ย milk มันโจ๊กเนี่ย
One all in one
ไป แอปเปิลซิน ข้างหลังแปลว่า orange คือยุโรปมันจะเป็นลักษณะนี้หมดแหละ ประมาณนี้
ขนมยัง
ที่ไทยหลากหลายกว่านี้ ที่ไทยนี่หลากหลายกว่านี้เยอะมากห้างที่นี่ก็จะเงียบๆไม่อย่าเรียกว่าห้างเลยซูเปอร์มาร์เก็ต200 เดนมาร์กโครน ของก็แค่นั้นเองหมดไป 1,200 ไปหอบขึ้นรถ นั่นแหละดีมากไป คือถ้ามาต่างประเทศเราก็จะเตรียมเรื่องถุงมาตลอด
เนี่ยเขาจะมีอย่างนี้
ถุงอย่างเงี้ย อันนี้ซื้อตั้งแต่ฝรั่งเศสแล้วไงแล้วใช้กันมายาวเลย
อันนี้จากซื้อจากไหนคาฟูที่เยอรมัน
นี่คาฟูเยอรมันอันนี้ถุงไทยแลนด์
อันนี้แอฟริกาใต้
เอาเหรอมันมีทุกประเทศเลย
ซื้อมาหลายประเทศมาก
เหลือแฟนโลนี่ยังไม่ได้ซื้อเลยเว้ย บ้านเราอยู่แถวๆนี้แหละ
จริงเหรอ เป็น
ไกลมาก
ใครเนี่ย
เราจะหาบ้านของเรา
นี่
หารถเกิด
มันจิ้มไม่เจอเนี่ยมันไปอย่างนี้ใช่ไหมมีแผนที่ใช่ไหม Open in Google Map เนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราต้องดูหน้าบ้านแล้วก็ต้องขับรถวนหา อันนี้เราจองผ่าน Airbnb มานะ เพราะอย่างที่บอก Booking เนี่ยคือโรงแรมบนเกาะแฟโรเนี่ยมีนิดเดียว แล้วก็มันค่อนข้างเต็มประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ อันที่เราอยากได้มันก็เต็ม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 ก็เลยจองผ่าน Airbnb มา ข้อดีมันก็คือมันมีครัวแล้วก็ห้องมันก็มีหลายห้อง ราคามันก็ย่อมเยากว่าเรื่อง Booking ถ้าสมมติเราจอง 2 ห้องนอนนี้ไงแต่ข้อเสียมันคือต้องจ่ายทันที ทั้งๆที่วีซ่าเรายังไม่ผ่านงั้นช่วงรอวีซ่าก็จะตุ้มๆต่อมๆ บ้านเลขที่ 8อัลลาเจอแล้ว Google มึงหลงอะ รหัสคือเท่าไหร่นะ 2806 ลูกปลาไปเอากุญแจกัน มันเป็น key box อย่างนี้อีกแล้วเห็นไหม เราก็ต้องเปิด
เจล็อกอ่ะ
กด 2806
กุญแจใช่ไหม
6 ออกไม่ออก มันออกไปเลยเอ้า เขายังไม่มาแล้ว
อ๋อ
ไม่มีคีย์ในนั้นใช่ไหม
อ๋อ
ไม่มีคีย์ในนั้นเขาเข้าได้3 โมงตอนนี้2 โมงเลย
อ๋อ
5 โมงไว้เขาไม่เข้าบ่าย 3แต่ตอนนี้ บ่ายโมงเมื่อกี้เข้าไปก็ไม่มีกุญแจนะ พอดีเจ้าของพักอยู่ข้างบนแน่มาแล้ว Thank you. Thank you very much. Hello. Okay, thank you. ได้ไปแล้วเจ้าของเขาพักอยู่ข้างบนเอง ไปเข้าห้องเราไปสำรวจห้องกันดีกว่าเร็ว
โอเค Yes.
ไปดูดิบ้านใหม่เราวันนี้ไหนพาเข้าไปดู โว้ข้างในนี่เป็น living room โอ้บ้านนี้มีลักษณะยาวๆมีตู้เด็กเฮ้ยมีเกม เด็กโอ้ kitchen อันนี้ครัวเด็กว่ะนะมันต่ำไงไหนยืนดิ ฮะ
ว้าว
แสดงว่าเด็กต้องทำอาหารให้พวกเด็กกับไม่เอากิน
เป็นจักรยานด้วยนะ
โอ้โหอย่างใหญ่เลย อันนี้ living room อ๋อทีวีใหญ่หน่อยเดี๋ยวเพื่อจะได้ต่อ Nintendo เล่น ฮะ ทมทมโท โว้ นี่มันห้องเด็กอีกแล้วไปไอ้บัสนอนนี่
พี่นอนนี่
บัสโบอิงนอนด้วยกัน2 คนนะโอ้ดูนี่ดิโอ้เรามีนิทานเล่าเยอะเลย ไปออกไปด้านนอก ดูอะไรก่อนดีดูห้องนอนก่อน ไป ห้องนอนนี่เป็นห้องน้ำ เฮ้ยยืนฉี่ลงนั่นน่ะ ปิดประตูด้วยดิ เราจองห้องพักที่นี่ผ่าน Airbnb มานะ เวลาจองผ่าน Airbnb มาเนี่ยเราก็ต้องแนะนำตัวก่อนเราเป็นไทย tourist นะ เราขอพักที่นี่ได้ไหม คือเจ้าของเนี่ยเขาจะเป็นคนตัดสินเองว่าจะให้เราเข้าพักหรือเปล่า มันไม่เหมือน Booking ที่ว่าเราอยากพักก็พักเพราะที่นี่คือบ้านของเขาไง แต่พอดีว่าผมใช้ Airbnb มาสักระยะละ แล้วก็มีประวัติที่ดีมา ก็ไปพักที่ไหนโอเค เราทำความสะอาดให้เขาเรียบร้อยอย่างเงี้ย owner คนที่เคยให้พักเนี่ยเขาก็จะมาคอมเมนต์ใน user เราว่า เฮ้ย อันเนี้ยกรุ๊ปเนี้ยเป็นกรุ๊ปที่ดูแลความสะอาดทำมันเรียบร้อยดีมากอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าใครที่จะจองแบบเป็น user ใหม่ก็ไม่ต้องห่วง แล้วแค่แนะนำตัวไปแล้วก็บอกเขาไปว่าเราจะดูแลให้คุณอย่างดีนะนู่นนี่นั่น เพราะยังไงเขาก็เปิดรับอยู่แล้ว ถ้าเขาว่าง ส่วนในว่าที่เนี่ยเราเช่าคืนละประมาณ 6,000 บาท เราจะนอนที่นี่ 3 คืนนะ เราจ่ายไปทั้งหมด 18,000ซึ่งลักษณะการจ่ายของเราคือในวันที่เราจองเนี่ยเราจ่ายไปครึ่งหนึ่งประมาณ 9,000 แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีเวลาประมาณสักอีก 2 อาทิตย์ หรือวันอีก 1 อาทิตย์ก่อนเดินทางเนี่ยก็จะตัดอีกรอบนึงเป็นบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตก็ได้ ข้อดีของ Airbnb คือทุกอย่างมีพร้อมมีครัว ห้องนอนมีหลายห้อง มันไม่เหมือนโรงแรมที่ว่าโอเคครัว มีครัวก็จริง มีเตาแก๊สก็จริง แต่ไม่มีจานชามช้อนส้อมให้มันก็ลำบาก อันนี้คือมีอย่างเยอะเลยอ่ะสู้ๆนะ อันนี้คือหม้อหุงข้าว
ไซส์เล็ก มันหุงได้พอสำหรับ4คนเราอะ หนึ่งมื้อ
แล้วก็ล้างเลย เฮ้ย
ไม่มีที่ล้างจาน
ไม่มีเครื่องล้างจาน
สวยแล้ว
หน้าที่อ้อเลยถ้าอย่างนั้น ตั้งแต่เข้ามาในบ้านหลังนี้ คือลูกหายไปเลยไม่มาเลย เดี๋ยวไปดูหน่อยดีกว่า ว่าทำอะไรกัน ฮัลโหลทำอะไรกัน
เล่นอยู่ ลูกเพิ่งเล่นตุ๊กตา
ไหน
อันนี้คือที่นอนลูก
ไหนที่นอนลูกเหรอ่ะที่นอนในบ้านอ่ะ นี่เหรอ
ที่นอนลูกไปดูที่นอนลูกมีแต่ตุ๊กตา
แล้วเปิดไฟยังไงหัวเตียง
เปิดยังไงนะเว้ย
หมุนไงหมุน ว้าว
หมุนได้
เฮ้ย เล่นได้แต่ว่าต้องอะไร
เก็บ
ดีมาก มันกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำแล้วในการที่เราไปบ้านไหนเมืองไหน คือการไปซื้อเบียร์ <laughs> การไปซื้อแอลกอฮอล์ของเมืองนั้นๆกิน คือถ้าพ่อมาด้วยนี่ก็จะสนุกซื้อกันสนุกมาก ก็สำหรับที่ประเทศแฟโรนะฮะ หมู่เกาะแฟโรแล้วก็ไอซ์แลนด์นั่นจะเหมือนกันนิวซีแลนด์ด้วยเหมือนกันแอลกอฮอล์ทั้งหลายเนี่ยแอลกอฮอล์ทั้งหมดเนี่ยเขาจะไม่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตจะไม่ขายในมินิมาร์ทหรืออะไรเลย มันจะแยกร้านขายไว้เป็นร้านขายสำหรับแอลกอฮอล์เลย ซึ่งที่เนี่ยมันชื่อว่า เป็นตัว RR ตัวม่วงๆซึ่งจริงๆแล้วผมมีประสบการณ์ตอนไปไอซ์แลนด์แล้วแต่อ้อมไม่ได้บอกไงเพราะว่าตอนไปไอซ์แลนด์แล้วก็จะมาลักษณะเหมือนของแฟโรนี่แหละคือขับรถไปโอเคแวะซื้อตามมินิมาร์ทแล้วก็เดินไปหามันแม่งไม่มีวะพอในท้ายทริปอ้อมถึงบอกว่าร้านเขาขายแยกกันมาคราวนี้ก็เลยรู้โอเคเดี๋ยวให้ดูหน้าร้านเขาเป็นยังไงนี่คนที่มาก็จะเป็นพวกเป็นศิลปินเป็นนักร้องเป็นอะไรที่เขาสุนทรีในการดื่มด่ำใช่ไหม
เป็นขี้เหล้า
นี่ร้านนี้ชื่อร้านนี้ละเดี๋ยวลงไปดีกว่า ข้างในคิดว่าไม่ได้ให้ถ่าย ก็เดี๋ยวถ้าถ่ายได้เดี๋ยวใช้มือถือถ่ายแล้วกันนะ
ประมาณนี้
สรุปนี่เป็นชื่อเรืออันนี้นี่ แต่ละอันมีประวัติคือคนที่เขาเล่าประวัติเบียร์ได้หมดเลยอะนี่คือเบียร์ local ทั้งหมดเลยนะโรงเบียร์อยู่แถวๆนี้ แล้วเขาก็มาขายทั่วประเทศอย่างเงี้ย <coughs> แต่ละอันก็จะเป็นแบบ สร้างตามภูมิประเทศ สร้างจากหญ้าจากนั่นนี่อะไรเงี้ย ดูมีเรื่องเล่าอะไรดูมี
มี story
เออมี story อ่ะ อ้อย เหมือนเดิม ไม่ใช่ถุง ได้มาทั้งหมด 5 ขวด หมดไป 60 เดนมาร์กโครน ราคาทั้งหมดคูณ 6 นะ โดยประมาณคูณ 5 ไปไป ลองกินบ้านด้วย มาลอง 2 ยี่ห้อก่อน อันนี้อันไหนมาไม่รู้สรุปกับอันนี้ เห็นเขากินกันเยอะๆ เอ้ยจริงๆ นี่เป็น export เบียร์ด้วยนะ เขา export ไปที่อื่นอะเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน สรุปก่อนแล้วกัน สรุปสรุป 5.8% โอ้โหจริงด้วยมันดำ เป็นเบียร์ดำมาเนี่ย โห เข้มมาก ด้วยความที่เป็นคนไม่ชอบกินเบียร์ดำเท่าไหร่ ไม่รู้จะบอกรสชาติยังไงอะก็บอกแล้วกันว่ายี่ห้อนี้เอามาลอง <laughs> สำหรับใครที่ชอบเข้มๆน่าจะชอบเบียร์ยี่ห้อนี้สรุปใกล้เคียงน่าจะไปใกล้เคียงด้านสิงห์มากกว่า แล้วก็ มันจะมีความรู้สึกเข้มมากกว่า อ่ะต่อไปลองอีกยี่ห้อหนึ่งฟรุเชียเบียร์ ยี่ห้อกู ฟ้า อันนี้สีดูดีนี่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 อันนี้เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์เท่ากันคือ 5.8%เท่ากับอันนี้ จะขมๆนิดๆสำหรับ 2 ยี่ห้อนี้ สำหรับผมนะ ออกจากสนามบินมาแนะนำยี่ห้อนี้ก่อน แต่ย้ำว่าตอนนี้กินแค่ 2 ยี่ห้อนี้อยู่นะ อันนี้ทำเอง นี่เขาเรียกว่าพล่าหมู อันนี้ทำครั้งที่ 2 ทริปนี้ละใน 5 วัน อันนี้ซื้อคอหมูมา ทุกอย่างซื้อในนี้หมดเลย ยกเว้นน้ำปลาอีพริกเนี่ยที่บอกเห็นไหมพริก โอ้ยใส่จนแดง ใส่จนแดงเลยไหม
ไม่เผ็ดเลย
ไม่มีความเผ็ดเลย <laughs> มีแต่สี ขาดอย่างเดียวคือความเผ็ดถ้ามันเถอะแต่มันก็ทำให้หายคิดถึงอาหารไทยได้ ถามว่าเด็กไปไหนตอนนี้เล่นเกมอยู่ เดี๋ยวพาไปดูเล่นเกมนะ จบเรื่องเบียร์แค่นี้ ฮัลโหลเด็กเล่นเกมอะไรกัน
ไม่แมน ไม่ Yes.
อะไรอยากกินเหรอ ฮะ <laughs> เชื่อเราย้ายจากข้างในมาอยู่ข้างนอก ตอนแรกนั่งข้างในแล้วมันไม่ได้ feel อ่ะ มันต้องอย่างนี้ดิ ดูวิวนี่ อันนี้คือเมืองชื่อเมือง Klaksvik Klaksvik อะไรไม่รู้ แล้วก็อันนี้เป็นร้านอาหารร้านแรกที่เรามานั่งกินที่นี่นะ คือที่นี่มันไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องอาหารแหละแต่เขาก็มีอาหารท้องถิ่นเขา อันนี้เราสั่งไปเป็น pulled pork pulled pork เห็นไหมข้างในมันจะเป็นพวกสลัดแล้วก็เป็นหมู และอันนี้เป็น แซนด์วิช อ้าวสั่งครัวซองไปไม่ใช่หรือ อ๋อ นี่ของคิดเนี่ย ของคิด ของคิด ใช่ นี่คืออาหารสแกนแบบแท้ๆเลย อย่าไปมองเรื่องความสวยงามนะ อันนี้มาอีกอันหนึ่ง อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็น chicken เป็นอาหารกลางวันนะฮะ นี่ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นเบคอน เป็นไก่ ร้านนี้กี่ดาว
ใน TripAdvisor ได้ 4 ดาวครึ่ง
เพราะว่าร้านมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับอย่างที่เห็นในร้านก็คือมีประมาณ
ข้างในมีประมาณ 6 โต๊ะ
เออ แค่นั้นนะ แต่วิวสวย วิวโอ้โหอลังการมาก สมมติไม่มีเมฆตรงนี้นะจะเป็นอะไรเนี่ยโอ้ จริงๆมันวิวมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยอีตรงเนี้ยอีตรงเนี้ย
จริงมันเป็นอย่างนี้
นี่ จริงวิวจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
ได้สองมาห่ม
อ๋อ
แต่เรามาเมฆมันมาบัง
แต่ดูของเราสิอ๋อ มาถึงเวลาของขนมหวาน โอ้ไอแหลมๆข้างหน้านี้ไม่เคยทานในวัดอ่ะ อันนี้มันเป็นเค้กช็อกโกแลต banana ป่ะ ทุกอย่างหมด ไปจ่ายเงินดีกว่า
I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay
โลกทางนี้ ทั้งหมด 381 โครน คูณ 6 เข้าไป นั่นคือราคา
รถเรา
ในการกินร้านอาหารที่นี่ ประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,000 นิด ตอนแรกที่เราเข้าไปคือข้างในมันเต็มนะข้างนอกมันโล่ง ส่วนตอนที่เราออกมาเนี่ย คือทุกที่เต็มหมดเลย ไม่มีที่ว่าง รวมทั้งมีโต๊ะเสริมมาเลยด้วย เป็นร้านที่คนท้องถิ่นฮิตกันเหมือนกัน ก็ลองมากินได้สำหรับเมือง Klaksvik ไปละ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อ เพราะตอนนี้เริ่มอากาศดีแล้วโว้โห
All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it. Just say the word. Everywhere we go, it turns to paradise. All I know is that I need you in my life.
สภาพอากาศที่นี่เป็น ยังไงบ้าง
Let me show you how.
โอ้ย คือที่นี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นอุโมงค์เพราะว่าภูมิประเทศเป็นภูเขาไง เพราะฉะนั้นในการเจาะทะลุอุโมงค์คือเป็นการเดินทางที่ง่ายที่สุดละ แล้วก็อุโมงค์ที่เนี่ยนะส่วนใหญ่มันจะเป็นเลนเดียว คือรถผ่านได้แค่คันเดียวนะ ผ่านได้คันเดียวแสดงว่ามันสวนกันไม่ได้ แล้วก็ในอุโมงค์นั่นน่ะมันจะมีที่หลบรถอยู่ ซึ่งทางเข้าเขาจะบอกเลยว่า ถ้าด้านไหนเป็นสีแดงอ่ะด้านนั้นต้องเป็นคนหลบ คือมันจะเป็นอุโมงค์อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีช่วงหลบให้สำหรับรถจอดได้สองคัน เพื่อให้คันตรงข้ามมา ถ้าสมมุติเราถึงใช่ไหม เราเห็นข้างหน้ามาเนี่ยต้องแอบฟึบ หลบ แล้วก็ข้างในมืดมาก มืดจนที่ว่าคือต้องเปิดไฟแล้วเปิดไฟสูงอ่ะไม่งั้นมองไม่เห็นอ่ะคือมืดสนิทอย่างนั้นดีกว่าแล้วสิ่งที่เราเจอข้างในก็คือว่าเวลาคนเขาจอดเขาหลบใช่ไหมเขาก็จะดับไฟรถ แล้วก็รอให้อีกคันผ่านไปแล้วเขาถึงไป มันเป็นมารยาท ไม่ใช่มารยาทเป็นกฎที่ทุกคนต้องทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นใครจะมาขับรถที่นี่นะครับดูว่าเราอยู่ถ้าเราอยู่ลูกศรสีแดงเนี่ย เราต้องเป็นคนหลบเราคือทางรอง นะเดี๋ยวถ่ายให้ดูอุโมงค์ตรงนี้นี่คือทางเข้า นี่ เห็นไหมอุโมงค์ นี่รถกำลังเข้าละ ป๊าบนี่เขาก็เข้าไปเลย เนี่ยเข้าได้คันเดียวแค่นั้นแหละ คือยาวน่าสักโล2 โลได้ไกลมาก คือข้ามเขาได้เป็นลูกเลย ไปดีกว่า พวกนี้มือใหม่จะไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่เห็นไหมเมื่อกี้มือเก่าก็ฟิวไปเลย ไป อยู่ดีๆก็ฝนอยู่ดีก็เมฆอยู่ดีก็แดดแป๊บลมมาแป๊บร้อนเอ้าถอดเสื้อกันหนาวไม่ทัน แป๊บฝนตกเอ้า ตอนนี้หมอกไปแล้ว อันนี้สามารถเกิดได้ภายในแค่ครึ่งชั่วโมง
นี่คือ <laughs> หมอกแล้ว แต่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็จะ แดดละเขาบอกว่า if you don't like this weather just wait a minute
เหรอ
just wait five minutes ประมาณนี้มั้งถ้าคุณไม่ชอบอากาศที่แฟโรตอนนี้นะก็แค่รออีก5 นาทีเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนละเปลี่ยนเร็วมากแล้วก็เปลี่ยนบ่อยเยอะมากใน1 วันอ่ะโอ้ไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้ผมลงมาข้างทาง เผื่อใครจะงงเหมือนผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็งงเหมือนกันว่าไอ้กลมๆที่อยู่กลางทะเลมันคืออะไรไอ้ตรงนี้นี่นะ เนี่ยมันจะมีอยู่ทั่วประเทศเลยแล้วก็เป็นวงๆอย่างเงี้ย มันคือที่เลี้ยงปลานะ เนี่ยปลาอยู่กลางนั้นเต็มเลยแล้วตอนนี้เขาหน้ากำลังจะให้อาหารอยู่ เนี่ย กำลังกระโดดเต็มไปหมดเลย แล้วคือข้างบนนะมันจะเป็นตะข่ายด้วยนะเผื่อกันปลากระโดดออก เยอะมากอ่ะ เขาคงให้อาหารมันอยู่หรือเปล่า นู่นมีหมดเลยใช่หมดเลย หมดละ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งด้านนู้นกัน ข้ามไปคือไปตรงเนี้ย คือเกาะมันจะเป็นเกาะเล็กๆแล้วก็จะเป็นทางลอดใต้ทะเลนี่ไป ด้านนู้น
I've been all around the world. Every city, every place. Always been a restless girl. But now there's a wind of change. I've never ever felt this way. Longing for you, pick up the phone. Catching a flight, I'm coming home. Back to To the place I've always known. Home, home. Seeing you soon, I gotta run. We're gonna have a lot of fun and spending this summer alone. I'm coming home. I'm coming home.
โอ้ย
You were only like a friend.
โอ้ยตก คือมาที่แฟโรเนี่ยนะ มันไม่จำเป็นต้องอะไรมากเลย แค่มานั่งเฉยๆ จอดรถข้างทางนั่งดูวิว มันพอแล้วจริงๆนะ รู้สึกได้ร่างกายมันได้เติมพลัง มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น ปกติเราอยู่ในเมืองใช่ไหมฝุ่นควัน รถอะไรพวกนี้ แต่นี่มาได้กินหญ้า กินลม กินขี้แกะก็มี หอมเลย แกะมีทั้งประเทศอะเยอะเหมือนกันประชากรแกะเยอะกว่าประชากรคน อันนี้ผมมาแถวๆไหนไม่รู้ แต่ที่นี่เขาจะมาถ่ายรูปโบสถ์กัน โบสถ์ตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็นมหาสมุทรแอตแลนติกนะ แล้วก็จะมีพวกภูมิประเทศอะไรที่เห็นตรงนี้ ลูกหลักบนรถ ลูกงวก
In this summer alone, I'm coming home. I'm coming home. You were only like a friend till we met the other day. Didn't want the night to end. And now there's a wind of change.
นี่มาแล้ว
I've never ever felt this way. You're stuck inside my mind. Deep inside my mind. I think that now's the time. Longing for you, pick up the phone. Catching the flight, I'm coming home. Back to the place I've always known. Home, home. Seeing you soon, I gotta run. We're gonna have a lot of fun and spending this summer alone. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home.